จำเลยปีศาจ ตอน ทาสรักทาสสวาทตอนที่ยี่สิบหนึ่งปีศาจเงือกลงมืออย่างกระทันหันทำให้เหล่าผู้บัญชาการปีศาจไม่ทันตั้งตัวซ้ำทุกคนยังเพิ่งได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับพญาวิหกขนเขียวตอนนี้จึงไม่มีแรงมากพอจะต้านทานพวกเขาแตกฮือไปคนละทิศละทาง จี้อินเหอคิดในใจว่าถ้าฝ่าออกไปตอนนี้ไม่แน่ว่าอาจมีโอกาสสำเร็จถึงเจ็ดส่วนนางกุมกระบี่แน่นแต่ในตอนนั้นเองแสงสีขาวสายหนึ่งก็พุ่งมาจากด้านหลังของทุกคนจี้อินเหอเห็นผู้มาก็เบิกตาขึ้นเล็กน้อยผู้มาก็คือชิงซูบ่าวของเจ้าหุบเขานางได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับพญาวิหกขนเขียวมาเพราะตรงหน้าผากยังมีคราบเลือดอยู่แต่บาดแผลนั้นกลับไม่ส่งผลกระทบต่อไอสังหารรุนแรงของนางแม้แต่น้อยหัวใจจี้อินเหอเต้นแรงนางไม่ได้กังวลว่าช้างอี้จะรับมือชิงซูไม่ได้แต่นางกำลังคิดว่าถ้าชิงซูมาหลินชางหลานก็จี้อินเหอหันฟับไปทางหลีเฟิงถังทันใดนั้นนางก็เห็นหลินชางหลานจะนั่งอยู่บนรถเข็นปรากฏกายขึ้นแต่ยังไม่ทันมองให้ชัดแสงสีขาวก็สว่างวาบขึ้นตรงหน้าจากนั้นหน้าผากของนางก็เจ็บปวดรุนแรงราวถูกเข็มทิ่มแทงกะโหลกศีรษะเหมือนกำลังจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในชั่วพริบตาสูบเรี่ยวแรงของนางไปจนหมดสิ้นทำให้นางไม่อาจทรงกายไว้ได้อีก กระบี่ที่ถืออยู่หลุดจากมือจากนั้นร่างของนางก็ล้มลงบนพื้นชั่วขณะนั้นนางเห็นลิ่มน้ำแข็งปะทะกับกระบี่ยาวดังเกรงกลางจากนั้นโลกของนางเหลือเพียงความมืดมิดจี้อินเหอไม่รู้ว่าตัวเองเดินอยู่ท่ามกลางความมืดมิดนานแค่ไหนเหมือนยาวนานนับหมื่นปีแต่เหมือนเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆที่สายลมพัดผ่านเมื่อรู้สึกตัวอีกครั้งนางก็พบว่ามีใครบางคนกำลังใช้เข็มทิ่มปลายนิ้วของนางอยู่ประสาทสัมผัสทั้งห้าเริ่มทำงานอีกครั้งจี้อินเหอลืมตาขึ้นร่างกายยังคงอ่อนปวกเปียกไร้เรี่ยวแรงขยับเขยื้อนใบหน้าดวงตากลับกวาดมองไปรอบๆอย่างรวดเร็วนางกลับมาแล้ว กลับไปยังห้องที่แสนคุ้นเคยนี่คือที่อยู่ของนางหุบเขาบัญชาปีศาจเรือนของนางคุกของนาง ถึงแม้ว่าห้องห้องนี้จะรับความเสียหายจากเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นแต่ลูกกรงที่มองไม่เห็นกลับยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิม ยามนี้ในห้องของจี้อินเหอมีคนอีกคนหนึ่งอยู่ด้วยปีศาจจิ้งจอกจิงซูกำลังนั่งอยู่ตรงข้างเตียงพลางใช้เข็มเงินจิ้มปลายนิ้วทุกนิ้วของนางเงียบๆทุกครั้งที่เข็มเงินสัมผัสโดนปลายนิ้วนิ้วที่เหมือนตายไปแล้วของนางจะสามารถขยับได้อีกครั้งจี้อินเหอคิดจะลุกขึ้นนั่งแต่พอออกแรงหน้าผากก็เจ็บแปรบรุนแรงแม้กระทั่งเส้นเอ็นทุกเส้นและกระดูกทุกท่อนก็เจ็บปวดแสนสาหัสจนร่างทั้งร่างสั่นระริก ยังไม่ถอนเข็มซ่อนวิญญาณก็ขยับตามใจชอบเจ้ารู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรซิงชูพูดเสียงเรียบ เข็มซ่อนวิญญาณเป็นวิชาหลักของหลินชางหลางหนึ่งเข็มสะกดวิญญาณสามารถทำให้ผู้คนสูญเสียประสาทสัมผัสทั้งห้าจนมีสภาพไม่ต่างจากซากศพ ชิงซูใช้เข็มเงินจิ้มจุดชีพจรบนร่างจี้อินเหอไปเรื่อยๆพลางพูดว่า ท่านเจ้าหุบเขายังไม่อยากให้เจ้าตายจี้อินเหอได้ยินเช่นนี้ก็แค่ยิ้มเย็นอยู่ในใจใช่สิ ผู้คนในหุบเขาบัญชาปีศาจไม่มีสิทธิ์จะเลือกความตายเสียด้วยซ้ำจี้อินเหอพยายามเอ่ยปากปีศาจเงือกเล่าแต่ถามคำถามสั้นๆแต่นางกลับต้องถามด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี ชิงซูเหลือบมองนางแวบหนึ่งเอ่ยตอบว่าถูกจับกลับไปขังแล้วต่อให้ปีศาจเงือกฟื้นตัวเร็วแค่ไหนเขาก็ยังรับบาดเจ็บอยู่ <coughs> ย่อมไม่สามารถต่อกรกับปีศาจจิ้งจอกแต่คิดคิดดูก็ใช่ถึงนางกับฉางอี้จะรู้จักกันได้ไม่นานแต่ด้วยนิสัยของเขาหากเห็นคนคนหนึ่งเป็นเพื่อนเขาจะไม่ทางทิ้งเพื่อนหนีไปคนเดียวแน่ <coughs> บางทีตอนนั้นนางที่กำลังสลบอยู่อาจกลายเป็นภาระที่ทำให้ฉางอี้หนีไปไม่ได้ก็ได้คิดได้ชนิดจิ้นเหอก็หลับตาลง <coughs> วันหน้าพวกเขายังจะมีหนทางหนีได้ อีกไหมเนาะยาที่เจ้าขโมยไปจากห้องหนังสือท่านเจ้าหุบเขาข้าเอามาแล้วซิงชูพูดต่อด้วยน้ำเสียงราบเรียบจี้อินเหอตกใจมากแต่นางก็สามารถควบคุมสติได้อย่างรวดเร็วนับตั้งแต่ออกจากค่ายกลสิบทิศเมื่อโผล่ที่สวนด้านหลังของหลี่เฟิงถังนางคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นเช่นนี้หลินชางหลางไม่มีทางไม่รู้แน่ว่าก่อนเข้าไปในแค่กลนางทำอะไรไว้บ้างพระเจ้าคิดจะทำอะไรหรือจี้อินเหอจ้องชิงซูตรงๆนางเตรียมใจนึกถึงจุดจบที่เลวร้ายที่สุดเอาไว้แล้วจะเป็นหรือตายจะถูกทรมานหรือต้องลำบากแค่ไหนนางก็ยอมรับ ชิงซูหัวเราะเสียงเย็นแค่ยาบำรุงป้องกันไอเย็นเท่านั้นเจ้าอยากได้ก็เอาไปท่านเจ้าหุบเขามีใจกว้างขวาง ไม่มีทางลงโทษเจ้าเพราะเรื่องแค่นี้แน่ชิงซูถอนเข็มเงินออกพลางมองสีหน้าตื่นตะลึงของจี้เหินด้วยสายตาดูแคลนข้าช่วยมาวางไว้บนโต๊ะให้เจ้าแล้วยาบำรุงหรือลิ้นช้างดังรู้อยู่แล้วว่านางมีแผนการอยู่ในใจนั้นจึงจงใจวางของแบบนี้ไว้ในห้องเพื่อจะได้ลบหลู่เหยียดหยามนาง เขาเหยียบย่ำอิสรภาพและศักดิ์ศรีของนางไว้ใต้ฝ่าเท้าแต่ปากกลับพูดกับนางว่าข้าเป็นคนใจกว้างไม่ถือสาหาความเจ้าหรอกเขาจะพูดกับนางเยี่ยงผู้ที่เหนือกว่าว่าเจ้าดูสิมดปลวกหน้าสงสารเช่นเจ้ากลับกล้าคิดต่อก่อนกับข้าจี้อินเหอกำมือแน่น ชิงซูไม่สนใจสีหน้าของอีกฝ่ายสักนิดนางค่อยๆดึงเข็มออกจากหน้าผากของจี้อินเหอทันใดนั้นร่างจี้เหอก็กลับอยู่ภายใต้การควบคุมของตัวเองอีกครั้ง พวกเขาจงใจทำเช่นนี้ใช้เข็มหนึ่งสะกดวิญญาณของนางทำให้นางขยับเขยื้อนไม่ได้จากนั้นก็ถอนเข็มให้พวกเขาตั้งใจตอกย้ำนางอยู่ตลอดเวลาว่านางเป็นแค่หุ่นกระบอกในกำมือของพวกเขา พวกเขาอยากให้มีชีวิตอยู่นางก็มีชีวิตอยู่พวกเขาอยากให้นางตายนางก็ต้องตาย พวกเขาสามารถควบคุมนางได้อย่างง่ายดายเช่นนี้เองจี้อินเหอเอ่ยจี้อินเหอท่านเจ้าหุบเขาไม่สนใจว่าเจ้าจะคิดอะไรแต่ความคิดของเจ้าต้องเก็บไว้ในใจเก็บไว้ในสมองของเจ้าเท่านั้นสิ่งที่เจ้าทำต้องสิ่งท่านเจ้าหุบเขาสั่งให้เจ้าทำเช่นเท่านั้น จี้อินเหอเค่นยิ้มเย็นครั้งนี้เจ้าคิดจะปรับมือกับผู้บัญชาการปีศาจคนอื่นๆอย่างเปิดเผยแต่นายท่านขัดขวางเอาไว้ชิงสู่โบกเข็มเงินในมือไปมาก่อนจะเก็บเอาไว้ในถุงนายท่านช่วยรักษาตำแหน่งผู้พิทักษ์กฎของเจ้าเอาไว้เจ้าสมควรไปกราบขอบคุณจี้อินเหอรู้สึกเหมือนกับว่าในห้องนี้มีเส้นด้ายที่มองไม่เห็นอยู่เต็มไปหมดมันกำลังมัดทุกข้อต่อบนร่างของนางเอาไว้และเริ่มควบคุมนางอีกครั้งจี้อินเหอหลับตาลงเพราะไม่อาจทนดูสภาพของตัวเองในตอนนี้ได้อีก นางคิดว่าออกจากค่ายกลสิบทิศแล้วจะได้เป็นอิสระแต่คิดไม่ถึงเลยว่าตอนอยู่ในค่ายกลต่างหากถึงย้อนช่วงเวลาสั้นๆที่นางได้มีอิสระอย่างแท้จริงท่านซิงชูขอรับนอกประตูมีเสียงเรียกเบาๆดังขึ้น ชิงซูเก็บถุงใส่เข็มพลางตอบรับเสียงเบาเข้ามาผู้บัญชาการปีศาจด้านนอกผลักประตูเข้ามาชิงซูเดินไปหาผู้บัญชาการปีศาจคนนั้นกระซิบเบาๆตรงข้างหูนางสองสามประโยคทันใดนั้นอุตาชิงซูก็เปล่งประกายเจิดจ้านั้นนางก็หันควับมองจี้อินเหอซึ่งนอนอยู่บนเตียง จี้อินเหอนายท่านสั่งให้เจ้าไปที่หลี่เฟิงถังเดี๋ยวนี้จี้อินเหอพลิกตัวหันหลังให้ชิงซูกับผู้บัญชาการปีศาจพลางตอบโดยไม่ลืมตาว่าข้าได้รับบาดเจ็บขออภัยไม่อาจทำตามคำสั่ง ถึงอย่างไรตอนนี้ตาเฒ่าหลินชางหลางก็ยังต้องการให้นางมีชีวิตอยู่เขาไม่ทางฆ่านางตอนนี้แน่ซ้ำยังรักษาตำแหน่งผู้พิทักษ์กฎเอาไว้ให้ด้วยไม่เล่นตัวตอนนี้จะให้ไปเล่นตัวตอนไหนก่อนหน้านี้พวกเขาวางแผนเล่นงานก็เล่นงานไปเถอะเยาะหยันก็เยาะหยันไปแล้วตอนนี้จะนอนก็นอนไม่ได้หรือชิงซูเอ่ยว่าปีศาจเงือกพูดแล้วจี้อินเหอลืมตาชิงซูพูดต่อเขาถามว่าพระเจ้าทำอะไรนางหรือ ไม่ต้องสงสัยนางที่ปีศาจเงือกพูดถึงย่อมหมายถึงจี้อินเหอ ชิงซูพูดต่อว่าเขาถามว่าพวกเจ้าทำอะไรนางไม่ต้องสงสัยนางที่ปีศาจเงือกพูดย่อมหมายถึงจี้อินเหอชั่วขณะนั้นจี้อินเหอรู้สึกเหมือนกำลังนอนอยู่บนกระดานตะปูไม่มีผิด จบตอนที่ยี่สิบหนึ่ง